ในขณะนั้นเนี่ยพรรคก้าวไกลก็มีการเสนอเจ้าพรรคภูมิใจไทยเข้ามาร่วม เพราะว่านะครับมาทดแทนเสียงสว หนึ่งหนึ่งสองก็ไม่บรรจุในนโยบายรัฐบาลอยู่แล้ว พรรคเพื่อไทยยืนขวาง ว่าไม่เอาภูมิใจไทยเข้ามา ท้ายที่สุดนั้นเนี่ยนะครับก้าวไกลก็จัดตั้งรัฐบาลไม่ได้เพราะไม่มีเสียงของสว จนกระทั่งมาถึงคิวภูมิใจไทย
อืม
เป็นพรรคที่สาม
ครับ
การประกาศเนี่ยนะครับจะเอาตำแหน่งรัฐมนตรีมหาดไทยเนี่ย แน่นอนที่สุดนั้นถ้าเป็นการต่อรองเขาเรียกว่าเป็นการไล่โดยทางอ้อมอยู่แล้ว เพราะเนี่ยนะครับถ้า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยของภูมิใจไทยเนี่ย ไปยกคืนให้กับพรรคเพื่อไทยเนี่ย จะไม่เหลือสภาพใดๆแม้ว่าจะข่าวว่าจะเอากระทรวงสาธารณสุข คุณสมศักดิ์เทพสุทินเนี่ยนะครับเพิ่งวีโต้เข้าไปพูดในแพทยสภาให้เอามาแลก นะครับสภาพกระทรวงสาธารณสุขณวันนี้เนี่ยนะครับ มันก็เหนื่อยยากแล้วคือผมประหลาดใจก็คือว่าเวลากับคนไทยพวกมึงเก่งกันเหลือเกิน แต่เวลาที่จะปกป้องประเทศ ไม่มีปัญญา เนี่ยพอเว้นเสาร์อาทิตย์เนี่ยผมก็รู้แล้วว่า นะครับ คือเราเองจะเห็นว่าทางฝากฝั่งกัมพูชาก็ไม่มีเสาร์อาทิตย์นะ
ครับ
ของเราถ้ามีเรื่องเสาร์อาทิตย์ก็ต้องรอวันจันทร์ทุกเรื่องราว
อืม
ผมเองก็วาดหวังว่าเอาละนะครับ เมื่อเนี่ยนะครับต้องการจะยึดกระทรวงมหาดไทยคืน คุณก็กล้ายึดนะ นะครับภูมิใจไทยก็จะกล้าถอน นะครับและต้องไม่ลืมว่าเดือนกรกฎาคมทั้งเดือนนั้น นะครับทั้งศาลฎีกาแผนกคดียาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ก็จะไต่สวนคดีชั้นสิบสี่ หกนัดทั้งเดือนพยานนี่นะครับไม่ใช่เฉพาะยี่สิบปากเกินกว่ายี่สิบปาก และในศาลอาญาก็คดีหนึ่งหนึ่งสอง นะครับก็ปรึกษาหารือกัน กับสถานการณ์ข้างหน้า ผมก็ตระเวนเดินสายออกรายการต่างๆทั้งวัน นะครับทั้งรายการสด สัมภาษณ์ทั้งนะครับโดยมาสัมภาษณ์ที่นี่หรือจะ สัมภาษณ์ผ่านทางโทรศัพท์ ก็ตลอดระยะเวลาทั้งวัน สถานการณ์ของประเทศไทยเนี่ยนะครับเราต้องยอมรับความเป็นจริงว่า ในรอบนี้มันปฐมบทก็คือการเดินทางกลับประเทศไทยของคุณทักษิณ
ครับ
การได้จัดตั้งรัฐบาลข้ามขั้ว ระบัดสัตว์ก็คือเริ่มต้น จากการโกหกประชาชน ว่าจะไม่ร่วมมือกับคณะรัฐประหาร พรรคการเมืองที่เป็นทายาท ของเผด็จการ อย่างรวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐในขณะนั้นไล่หนูตีหัวเขา แล้วก็ไปฟาดฟันพรรคประชาธิปัตย์ ในพื้นที่ภาคใต้ เพราะฉะนั้นหลังเลือกตั้งเสร็จนะครับเราก็แลเห็นว่า คำมั่นสัญญาเป็นคำสัญญาที่ว่างเปล่า นะครับเหมือนบทเพลงวงโฮปในอดีต เพราะเนี่ยนะครับหลังจากประชาชนได้ไปเลือกตั้งเนี่ย แน่นอนที่สุดภายใต้รัฐธรรมนูญหกสิบนั้น ยังให้วุฒิสภาในขณะนั้นมีสิทธิ์โหวตเลือกนายกรัฐมนตรี สิ่งที่เราเนี่ยนะครับได้พยายามตั้งคำถามตามลำดับความเป็นจริง นะครับเกมการเมืองรอบนี้เนี่ยมันมาจากในนั่งจัดรายการหน้าห้องนี้นะครับในเรื่องการตั้งคำถาม ว่าจะจับมือกับพลังประชารัฐในเวลานั้นหรือไม่ เป็นการถามทุกวันเป็นแรมเดือน และก็ท้ายที่สุดก็ทนไม่ได้ก็ออกมาปฏิเสธ นะครับจะไม่จับมือกับรวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐ นะครับและขณะเดียวกันเปิดยุทธการไล่หนูตีงูเห่า ไม่ร่วมมือกับคณะรัฐประหารโดยเด็ดขาด แต่เมื่อผลการเลือกตั้งออกเนี่ยนะครับใครก็เห็นกันว่า นะครับว่าเมื่อไม่สามารถรวบรวมเสียงได้เกินครึ่งเพราะมีวุฒิสภาด้วย ในขณะนั้นเนี่ยพรรคก้าวไกล ยังอยู่เนี่ย นะครับก็มีการเสนอเจ้าพรรคภูมิใจไทยเข้ามาร่วม เพราะว่านะครับมาทดแทนเสียงสวหนึ่งหนึ่งสองก็ไม่บรรจุในนโยบายรัฐบาลอยู่แล้ว พรรคเพื่อไทยยืนขวาง ว่าไม่เอาภูมิใจไทยเข้ามา ท้ายที่สุดนั้นเนี่ยนะครับก้าวไกลก็จัดตั้งรัฐบาลไม่ได้เพราะไม่มีเสียงของสว เพราะต้องการเสียงเกินครึ่งของสองสภา ก็เป็นหน้าที่ของพรรคเพื่อไทยจัด จัดที่ว่านั้นเนี่ยนะครับมันไม่ได้จัด ไม่มีใครที่นะครับคาดคิดว่าจะเป็นการข้ามขั้วโดยทิ้งเพื่อนเกือบทั้งหมด ที่ได้ร่วมในการจัด พอไปข้ามขั้วเนี่ยนะครับแน่นอนที่สุดก็เป็นพรรคการเมืองที่พรรคเพื่อไทยประกาศไม่จับมือทั้งสิ้น มีหนำซ้ำยังไปร่วมมือกับคณะรัฐประหารเดิม ได้เสียงวุฒิสภามาหนึ่งร้อยห้าสิบสองเสียงนี่เทียบเคียงได้นะครับตอนให้พรรคก้าวไกลเนี่ย นะครับเพียงไม่กี่เสียงเท่านั้น แต่กรณีพอข้ามขั้วกับพรรคเพื่อไทยนั้น หนึ่งร้อยห้าสิบสองเสียงจากคณะรัฐประหารนั้น ก็มายกให้กับพรรคเพื่อไทย ในวันที่คุณทักษิณกลับมายังประเทศไทย เห็นไหม พอการเมืองเนี่ยนะครับมันไม่มีความซื่อตรง ไม่มีความซื่อสัตย์ ทรยศหักหลังกับประชาชน ความเชื่อมั่นความศรัทธาเนี่ยไม่ต้องพูดถึง
ครับ
พอคุณทักษิณกลับมายังประเทศไทยในวันเดียวกันนั้น นะครับลงเครื่องก็ได้รับการปฏิบัติ นะครับตำรวจไม่เข้าควบคุมตัว นะครับไม่ต้องขึ้นรถของตำรวจไปศาลฎีกา ศาลฎีกาอ่านคำพิพากษาเสร็จ ออกหมายจำคุกเมื่อคดีถึงที่สุด นำตัวไปเรือนจำ ก็ไม่พบว่านั่งรถของเรือนจำและก็เข้าไปในเรือนจำเพียงไม่กี่ชั่วโมง ไม่มีใครสามารถยืนยันพิสูจน์ ว่าอยู่จุดไหนของเรือนจำ หรือว่าตรงกับตามคำที่กล่าวอ้างอาคารพยาบาลในแดนเจ็ดหรือไม่ หลังจากนั้นก็อยู่โรงพยาบาลตำรวจ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด วัน
ครับ
ในท่ามกลางงุนงงสงสัยญาตินานๆมาเยี่ยมครั้งกล้องทีวีวงจรปิดก็เสีย ระหว่างเจ็บป่วยคนในครอบครัวก็ยังไปเที่ยวลันลาในชีวิตได้ ทีนี้เนี่ยนะครับ เมื่อรัฐบาลเนี่ยมันจุดเริ่มต้นสตาร์ทเนี่ย ที่หักหลัง ประชาชนมา ทรยศเนี่ยนะครับกับเพื่อนที่ร่วมในการจัดตั้งรัฐบาล อันเป็นผลจากการหาเสียงมาเนี่ย เราจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าการพยายามที่จะพูดว่าเทหมดหน้าตักเพื่อจะแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ แต่การเมืองเมื่อมันเสียไปเนี่ยนะครับเศรษฐกิจก็แก้ไขไม่ได้ นะครับจากเศรษฐาจนถึงคุณอุ๊งอิ๊ง ไอ้ที่ประกาศรับปากนโยบายแทบทุกข้อ ล้มเหลวโดยสิ้นเชิง ไอ้ที่บอกว่าคิดใหญ่ทำเป็นใครก็พูดได้แต่มืออาชีพต้องเขาเนี่ย ไม่เหลือสภาพเลย นโยบายแทบทุกเรื่องนะครับที่ขึ้นป้ายหาเสียง ไม่มีการปฏิบัติตามคำมั่นสัญญา และเนี่ยนะครับไอ้สิ่งที่ทำอย่างบ่อนคาสิโนในนามเอนเตอร์เทนเมนต์คอมเพล็กซ์นี่งอกมา เรื่องแผ่นดิน เก้าสิบเก้า ปีเรื่องการพนันออนไลน์ นี่ก็งอกมา อย่างที่ผมได้พูดเนี่ยนะครับว่า พลเอกสุจินดาเพื่อพึ่งถึงแก่อสัญกรรม นั่นเขาโกหกครั้งเดียว
ครับ
บอกว่าไม่รับตำแหน่งแล้วมารับตำแหน่ง คนไทยไม่เคยให้อภัยเขาเลย แต่ไอ้พวกนี้โกหกกันมาไม่รู้สักกี่ครั้ง ยังลอยหน้าลอยตามเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่หาความสำเร็จไม่เจอ นโยบายเนี่ยนะครับ หกเขียนนโยบายแม้กระทั่งว่าจะสร้างงานยี่สิบ ล้านตำแหน่ง นะครับสร้างฝันใหญ่โต นะครับลดค่าแก๊สน้ำมันค่าไฟฟ้าทันทียี่สิบบาทตลอดสายทำทันทีหนึ่งครอบครัวหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ยกระดับพืชผลทางการเกษตร นะครับค่าแรงปีเจ็ดสิบเนี่ยหกร้อย ปริญญาตรี สองหมื่นห้าพัน ไม่เห็นวี่แววว่า จะประสบความสำเร็จใดๆเมื่อเศรษฐกิจล้มเหลวโดยเฉพาะเรื่องการแจกเงินหมื่นเนี่ยนะครับสิบหกปีขึ้นไป รัศมีสี่กิโลพายุหมุนสี่รอบ วันเดียวก็ก็ล้มเหลวโดยสิ้นเชิง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับทุกเรื่องราวจึงไม่ประสบความสำเร็จ ว่าไอการระบัดสัตว์นั้นเนี่ยมันทำให้เกิดการเชื่อมั่น จนกระทั่งเนี่ยนะครับ ไอ้ความมันความไม่สำเร็จในการแก้ไขแก้ไขปัญหาทางเศรษฐกิจ มันลุกลามนะครับไปนำไปสู่ปัญหาอื่นๆการจะต้องการจะทำคาสิโนให้ได้ ต้องการจะทำการพนันออนไลน์ให้ได้ มันก็เริ่มที่จะนะครับแสดงความต้องการ สวนทางกับความรู้สึกของประชาชน และในพรรคร่วมรัฐบาลเขาก็เห็นปัญหาว่า ถ้าปล่อยไปบ้านเมืองมันก็พังและเรื่องในวันข้างหน้าก็จะเกิดเรื่อง เรื่องระหว่างพรรคเพื่อไทยกับภูมิใจไทยก็ระหองระแหง ก่อนหน้านี้นะครับพลังประชารัฐก็ถูกหารครึ่ง ภูมิใจไทยก็ยืนขวางเรื่องนะครับเรื่องคาสิโนและก็การพนันออนไลน์ แล้วก็ที่เก้าสิบเก้าปี นะครับโดยเฉพาะนะครับในตำแหน่งรัฐมนตรีมหาดไทยล้วนแต่เกี่ยวข้อง กับทั้งสามเรื่องนี้ การเข้าไปทำลายพลังประชารัฐได้ รวมไทยสร้างชาติก็ถูกมาตรการเดียวกัน กับที่พลังประชารัฐเจอ นะครับคือหมายความว่าข้ามก็พรรคการเมืองก็ถูกทำลายอย่างย่อยยับ จนกระทั่งมาถึงคิวภูมิใจไทย
อืม
เป็นพรรคที่สาม
ครับ
การประกาศเนี่ยนะครับจะเอาตำแหน่งรัฐมนตรีมหาดไทยเนี่ย แน่นอนที่สุดนั้นถ้าเป็นการต่อรองเขาเรียกว่าเป็นการไล่โดยทางอ้อมอยู่แล้ว เพราะเนี่ยนะครับถ้า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยของภูมิใจไทยเนี่ย ไปยกคืนให้กับพรรคเพื่อไทยเนี่ย จะไม่เหลือสภาพใดๆแม้ว่าจะข่าวว่าจะเอากระทรวงสาธารณสุข คุณสมศักดิ์เทพสุทินเนี่ยนะครับเพิ่งวีโต้เข้าไปพูดในแพทยสภาให้เอามาแลก นะครับสภาพกระทรวงสาธารณสุขณวันนี้เนี่ยนะครับ มันก็เหนื่อยยากแล้ว
อืม
กระทรวงพาณิชย์ยิ่งเจ๊งบงหนักเข้าไปใหญ่
ครับ
แต่ว่าหลักใหญ่ก็คือว่า พรรคการเมืองเนี่ยจำเป็นจะต้อง พกเกียรติภูมิเกียรติยศไว้สำหรับการหาเสียงเลือกตั้ง นี่ก็เป็นสถานการณ์ภายในว่าท้ายที่สุดนั้นนะครับถ้านะครับถ้าเอา เปลี่ยนตำแหน่งภูมิใจไทย ภูมิใจไทยก็ถอนตัวไปเป็นพรรคฝ่ายค้าน และถ้าครึ่งหนึ่งเนี่ยนะครับของรวมไทยสร้างชาติ ไม่ว่าครึ่งพีรพันธ์ หรือจะครึ่งสุชาติ ครึ่งใดครึ่งหนึ่งเนี่ยนะครับมาบวกกับภูมิใจไทยเนี่ย และพรรคฝ่ายค้านในปัจจุบัน ก็จะกลายเป็นเสียงข้างมากแทนที่ทันที ทีนี้เนี่ยครับการพยายามที่จะเอากันให้ได้เนี่ย นี่ก็คือปัญหาคุกรุ่นวันนี้ข่าวทั้งวัน นะครับเรื่องการจะ ปรับครม.นะครับซึ่งคุณอนุทินก็ยืนหัวเด็ดตีนขาด เพราะเนี่ยครับเขายืนไม่แข็งแรงเขาก็จะโดนทำลายพรรค นะครับแบบที่พลังประชารัฐ แบบที่รวมไทยสร้างชาติเจอมา หรือไม่เว้นแม้กระทั่งพรรคคุณหญิงหน่อยเอาขนาดอยู่ฝ่ายค้านแท้ๆ นะครับผู้แทนหกคนเหลือคนเดียวนะครับ คือสารพัดวิธีนะครับของการทำลาย พรรคการเมือง ทีนี้เนี่ยนะครับ ในท่ามกลางชุลมุนนี้มันมีเหตุคู่ขนาน ในเรื่องของดินแดนไทยกัมพูชา แน่นอนที่สุดนั้นเนี่ยนะครับผมเองก็วันนี้ก็อธิบายกันมาแล้วทั้งวัน ในกรณีของสมเด็จฮุนเซน แต่ว่าเนี่ยนะครับ เพื่ออธิบายว่ารัฐบาลเนี่ยนะครับที่มันงอนแง่น มาจากความไม่ซื่อตรงกับประชาชน ระบัดสัตย์ต่อคำมั่นสัญญาให้กับประชาชน พอมาเดินถึงจุดเนี่ยนะครับภายในก็ระส่ำระสาย ในเรื่องของดินแดน นะครับ แน่นอนที่สุดนั้นจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่า กลยุทธ์ตามหลังกัมพูชา ทุกขั้นตอน
ครับ
นะครับทุกอย่างเต็มไปด้วยความล่าช้า แม้กระทั่งเนี่ยตั้งทีมไทยแลนด์ ชื่อมันก็เห็นเนี่ยนะครับว่าชื่อนี้มันเจ๊งบงกันมาก่อน ตอนตั้งทีมไทยแลนด์เพื่อไปเจรจาประธานาธิบดีทรัมป์เลื่อนตั้งแต่บัดนั้นยันบัดนี้ก็ยังไม่ได้ตั้ง วันนี้ก็ทีมไทยแลนด์อีกแล้ว
ครับ
และผมก็ดูเร็วๆเนี่ยนะครับ ว่าให้มีการแถลงข่าวจันทร์ถึงศุกร์ ไอ้นี่บ้าที่สุด เพราะนี่นะครับในสถานการณ์ เรื่องความมั่นคง ก็ยังมีน้ำหน้าเสาร์อาทิตย์อยู่ เห็นไหมคือมันไม่ใช่หมายความว่าเนี่ยนะครับ ในแต่ละเหตุการณ์นั้นเนี่ยมันจะเว้นวันหยุดราชการ หรือเนี่ยนะครับจะทำหน้าที่ในเวลาราชการ ไองานการเมืองเนี่ย และงานป้องกันประเทศ มันไม่มีวันหยุดหรอก คือหมายความว่าเนี่ยนะครับปกติแล้วเนี่ย ในยุคสมัยก่อนหน้านั้น เสาร์อาทิตย์เนี่ยนะครับก็คือวันเวลาที่นักการเมืองไปพบราษฎร ทหารเนี่ยไม่มีวันหยุดอยู่แล้วนะครับสลับกันหยุดในเรื่องของชายแดน ยกเว้นที่ไม่ใช่ชายแดน นี่เป็นทางปฏิบัติแต่ผมดูในหัวข้อนะครับก็หมายความว่าตั้งศูนย์ปฏิบัติการ แถลงข่าวเพื่อความเท่าทันแต่เว้นเสาร์อาทิตย์
อืม
คุณก็ตามหลังเข้าไปสองวันแล้วนะ
ครับ
เพราะนี่นะครับ ก็เห็นอยู่แล้วว่ากัมพูชาเขากระชับ นะครับอำนาจเบ็ดเสร็จอยู่ที่สมเด็จฮุนเซน นายพลฮุนมาเน็ตนะครับรองนายกรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหม กระทรวงการต่างประเทศ เขาสามารถปฏิบัติการข่าวสารได้โดยฉับพลัน ของไทยเงื้อง่าราคาแพง ไอ้ที่ประหลาดคือประชุมไอ้ เจ บี ซี เนี่ย นะครับเราเนี่ยแถลงข่าวตามหลังเนี่ยนะครับโดยผ่าน เฟซบุ๊ก ด้วย ตามหลังประมาณร่วม หกเจ็ด ชั่วโมง ทั้งที่ประชุมเสร็จเนี่ยนะครับกัมพูชาก็แถลงฝ่ายเดียว
ครับ
และฝ่ายไทยเห็นว่าแถลงไม่ตรงแต่ก็เงียบปากจนกระทั่งค่ำคืนคนด่าแม่กันทั้งบ้านทั้งเมืองแล้ว นะครับในเรื่องของ นะครับสัดส่วนหนึ่งต่อสองแสน นะครับซึ่ง ไทยไม่ยอมรับเนี่ยนะครับไทยต้องการหนึ่งต่อห้าหมื่นนั่น แต่ทางการกัมพูชาก็แถลงเรื่องหนึ่งต่อสองแสน และไอ้พวกที่ไปนั่งเจรจาเนี่ยนะครับ ดันมาเป็นใบ้กันทั้งหมด จนกระทั่งเนี่ยนะครับตอนค่ำคืนต้องออกทาง เฟซบุ๊ก ว่าไม่ได้เป็นอย่างนั้น เอ๊ะคุณทำหน้าที่ภาษาอะไรเนี่ย เรื่องการเมืองเป็นเรื่องของชิงไหวชิงพริบ เรื่องของดินแดนนั้นเนี่ยนะครับเป็นเรื่องปฏิภาณไหวพริบ มันไม่ใช่เรื่องนี้นะครับที่คุณจะบอกว่า คุณนี่ลึกสุดลึกฉลาดสุดฉลาด แต่แต่แต่ตีโง่อยู่ตลอดเวลาเนี่ย
อืม
ทีนี้นะครับกรณีนี้ก็เป็นตัวอย่าง และที่ผ่านมานั้นเราตามแก้เนี่ยครับเราเป็นฝ่ายตั้งรับ ในเรื่องการปฏิบัติการข่าวสาร แต่ชุดเนี่ยนะครับที่มาด่าคนไทยด้วยกันเองเนี่ยเก่งจังไอ้ชุด ไอ โอ เฮงซวยนั้น แต่ว่าชุดเนี่ยนะครับไอ้ไอ้การทำหน้าที่อย่างทันท่วงทีเนี่ย คือมันประหลาดเนี่ยครับว่าคนในชาตินี้ปัจจุบันเนี่ย มันนิสัยขี้ข้าไงบางคนนะ มันไม่รู้จักความรักชาติบ้านเมืองกันเสียบ้าง นะครับทีนี้ผมก็อยากจะบอกว่า อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับเมื่อตั้งนะครับ บิ๊กเล็กพลเอกณัฐพลเนี่ยรัฐมนตรีช่วยกระทรวงกลาโหมมารับผิดชอบ ความจริงนั้นมันก็สะท้อนถึงคุณภูมิธรรมรองนายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแล้ว แต่หมายความว่านะครับ การปฏิบัติการเนี่ยความเป็นจริงแล้วคือผมประหลาดใจก็คือว่า เวลากับคนไทยพวกมึงเก่งกันเหลือเกิน แต่เวลาที่จะปกป้องประเทศ ไม่มีปัญญา นะครับไอ้ชุดปฏิบัติการ ไอ โอ ทั้งหลาย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นณขนาดนี้อย่างไรก็ตามเนี่ย ผมก็มีความวาดหวังกันว่า นะครับภายในรัฐบาลเนี่ยเละตุ้มเป๊ะละ นะครับแทบจะหาทางกลับไม่เจอ ถ้าเป็นภาษาก็คือว่า มันรับกันไม่ไหวแล้วนะครับแล้วก็ถูกแรงการทำลายกันมามากมาย สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่า เมื่อรัฐเป็นแบบนี้เนี่ย มันไม่มีสภาพที่จะ ปกป้องดินแดนได้นะ สภาพนี้นะครับคุณสมบัติของผู้นำประเทศผมก็เปรียบเทียบมาให้เห็นเนี่ยนะครับในแต่ละที่อยู่แล้ว ของเราต้องยอมรับไม่พร้อมจริงๆเนี่ยพอเว้นเสาร์อาทิตย์เนี่ยผมก็รู้แล้วว่า นะครับ คือเราเองจะเห็นว่าทางฝากฝั่งกัมพูชาก็ไม่มีเสาร์อาทิตย์นะ
ครับ
ของเราถ้ามีเรื่องเสาร์อาทิตย์ก็ต้องรอวันจันทร์ทุกเรื่องราว
อืม
นะครับตั้งแต่นี้นะครับมาเป็นรัฐบาลกันมาหลากหลายเรื่อง นะครับทุกอย่างติดเสาร์อาทิตย์ไม่ได้ เราเป็นบ้านเมืองที่ประหลาดความเป็นจริงบ้านเมืองของเราไม่ใช่ว่ายุคนี้นะครับในอดีตก่อนหน้านั้น เหตุการณ์บ้านเมืองวิกฤตมันมีเสาร์อาทิตย์ได้ยังไง
อืม
ก็คือหมายความว่าในสถานการณ์นี้ มันมีเสาร์อาทิตย์ไม่ได้ นะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าคุณต้องทำงานยี่สิบสี่ชั่วโมงคุณก็แบ่งเวรกันดิ นะครับมันจะบ้าอะไรถึงขนาดว่าจัดการไม่ได้ นะครับไม่ใช่หมายความว่าคุณไม่ต้องหลับไม่ต้องนอน เพียงแต่ว่าเนี่ยนะครับทำไมทหารที่ชายแดนก็บริหารกันได้ ทำไมไอ้พวกอยู่เนี่ยนะครับอยู่ในรั้วเนี่ย นะครับมันจึงทำอะไรกันไม่ได้ถึงขนาดว่าจะต้องมีเสาร์อาทิตย์กันอยู่ คือผมนี่ต้องวิพากษ์วิจารณ์ตรงไปตรงมาว่าณขณะนี้นะมันเป็นสถานการณ์ที่ ที่มันเครียดนะครับไม่มีใครประสงค์เรื่องสงคราม นะครับเพลงที่เปิดให้ฟังก็คือหลังจากเคยมีเหตุกันมาครั้งหนึ่ง แล้วก็ได้ทำเพลงเพราะไม่มีความประสงค์ นะครับเรื่องการรบราฆ่าฟัน แต่ว่าประเทศเรานั้น เราไม่พร้อมที่จะเสียดินแดน อะไรก็ตามในนั้นนะครับที่มันสุ่มเสี่ยง และเนี่ยนะครับการแสดงความกังวลความห่วงใยนั้น ไม่ใช่เขาไม่มีหลักวิชาการ ไม่มีข้อเท็จจริงรองรับ และที่สำคัญที่สุดนั้น ในกรณีนี้เนี่ยนะครับคนของฝ่ายรัฐที่มีหน้าที่ ความเป็นจริงนั้น นะครับเขาควรที่กล้าที่จะเผชิญหน้า ไม่ว่ากับนักวิชาการนะครับหรือบรรดาผู้รู้ต่างๆควรจะออกไปตามรายการที่เขาสงสัยคุณจะได้มีโอกาสได้อธิบายให้ฟัง แต่เวลานี้เนี่ยนะครับผมเองก็เห็นกันมาโดยตลอด ก็ใช้วิธีเวลาไปบอกสื่อเนี่ยนะครับโทรทัศน์ต่างๆทำไมเชิญคนมาฝ่ายเดียว
อืม
ทั้งที่เชิญเชิญรัฐบาลแล้วมันไม่มา
ครับ
นะครับและพอเชิญไม่มานี่ก็จะพยายามจะไปตัดสิทธิ์คนอื่นก็ด้วย
อืม
และประหลาดก็คือหมายความว่านักการเมืองซีกรัฐบาลโดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยนะ กล้าออกสื่อน้อยมากไอ้คนปากกล้านี่ครับปากดีๆนั่น นะครับเก่งเกือบตาย แต่ว่าพอจะมาเผชิญหน้า กับเรื่องข้อเท็จจริงโดยเฉพาะคนที่มีหน้าที่เนี่ยไม่ออกและบรรดาติ่งหน้าโง่ทั้งหลายเนี่ย ก็บอกว่าคนอื่นเนี่ยเอาคู่ปฏิปักษ์มาออก และพระคุณ พระคุณท่านทั้งหลาย ทำไมไม่ไปตามมาคนในรัฐบาล นะครับหลายหลายช่องทางเนี่ย พยายามเวลาเราออกก็บอกต้องเอาคู่ประกบ แล้วหาคู่ประกบไม่ได้เพราะมีใครกล้าประกบ แล้วก็บอกว่ากลายนะครับมันนั่งออกข้างเดียวไม่ได้ คือเราวันนี้เนี่ยนะครับไม่ใช่ว่า อยากจะไปออกโทรทัศน์นั่งพูดตรงนี้ก็ได้อยู่แล้ว นะครับแต่ว่าเนี่ยครับการขยายเรื่องราว ในสิ่งที่เป็นผลประโยชน์ชาติ ไม่จริงรัฐบาลก็โต้แย้งกันมานะครับประชาชนก็มีสิทธิ์ที่จะพึงรับรู้ นะครับขณะนี้เนี่ยนะครับก็เป็นอย่างนี้และใช้ต้องใช้ต้องทางต่อยใต้เข็มขัด
ครับ
ปฏิบัติการ ไอ โอ นะครับบางชุดเนี่ยเห็นเห็นกันทั้งนั้นอ่านก็รู้อยู่แล้ว นะครับไอ้ความรักชาติไม่มีอยู่ในตัวในมนุษย์พันธุ์พิเศษทั้งนั้น
อืม
นะครับไม่ว่าอวตาร นะครับไอ้พวกขี้ข้าทั้งหลาย แต่ว่าอย่างไรก็ตามเถอะ ผมก็บอกว่าภายใต้สถานการณ์บ้านเมืองเป็นแบบนี้ เราได้เห็นเลยนะครับว่าใครเป็นอย่างไร ฝีไม้ลายมือนั้นเนี่ยนะครับการแก้ไขปัญหาของประเทศ มันมันแก้ไม่ได้ไปนานมากแล้วมันไม่เหลืออะไรความเป็นจริงก็คือไม่เหลือซากอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าไอ้ส่วนข้างหน้าเนี่ยมันจะเสียอย่างไรเพิ่มขึ้นไปอีก
อืม
นะครับผมเองก็วาดหวังว่าเอาละนะครับ เมื่อเนี่ยนะครับต้องการจะยึดกระทรวงมหาดไทยคืน คุณก็กล้ายึดนะ นะครับภูมิใจไทยก็จะกล้าถอน นะครับและต้องไม่ลืมว่าเดือนกรกฎาคมทั้งเดือนนั้น นะครับทั้งศาลฎีกาแผนกคดียาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ก็จะไต่สวนคดีชั้นสิบสี่ หกนัดทั้งเดือนพยานนี่นะครับไม่ใช่เฉพาะยี่สิบปากเกินกว่ายี่สิบปาก และในศาลอาญาก็คดีหนึ่งหนึ่งสอง นะครับของคุณทักษิณก็เจ็ดนัดทั้งเดือนเหมือนกัน อย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยนะครับ เรื่องมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ทั้งสองสำนวนในปปชนั้น ผมก็เข้าใจว่าเนี่ยนะครับปปชก็ควรไม่ดึงเรื่อง อย่างชักช้า นะครับควรจะได้ทำหน้าที่เขาแม่คุณวินิจฉัยเองให้เปิดซองจดหมายว่ามีมูลคุณก็ต้องส่งต่อ ศาลรัฐธรรมนูญเขาจะได้วินิจฉัยภายในสิบห้าวัน นะครับการเมืองเนี่ยนะครับของประเทศมันก็จะได้เดินหน้า นี่ไม่นับเรื่องการยุบพรรคนะ คนก็ไปนะครับคนก็ไปเสียงอึกกระทึกครึกโครมกับภูมิใจไทย
ครับ
แต่ว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยล่วงหน้าเพราะพิจารณากันมายาวนาน คือทุกเรื่องราวณขนาดนี้เนี่ยนะครับ ผมเองก็พยายามที่จะส่งเสียงเตือนทุกครั้งว่า ไอ้สิ่งที่แสดงซึ่งความอ่อนแอที่ทับซ้อนซึ่งผลประโยชน์มากมายนั้นเนี่ย มันจะเป็นการเปิดประตูให้กับการรัฐประหารเสีย ความรักชาติของประชาชนนั้นเป็นความงดงาม การทำหน้าที่ของทหารในการปกป้องประเทศก็เป็นความงดงาม นะครับ แต่ว่าเนี่ยครับคนที่เขาออกมาเรียกร้องเรื่องการปกป้องประเทศ ก็ถูกบรรดาเนี่ยนะครับคนของรัฐบาลพวกติ่งหน้าโง่ทั้งหลาย ก็บอกว่านี่คือการเรียกร้องการรัฐประหาร แต่พวกนี้ไม่ห่วงเรื่องดินแดนไม่ห่วงเรื่องความมั่นคงของประเทศ ผมก็พยายามอธิบายความให้ฟังว่า เราเนี่ยนะครับประวัติศาสตร์ที่เราเสียกรุงศรีสองครั้งก็มีคนประเภทอย่างเงี้ย ในกรุงศรีอยุธยา นะครับกรุงศรีจะไม่แพ้พม่าเด็ดขาด ถ้าคนไทยเนี่ยนะครับมันไม่ขายตนขายตัวให้กับพม่า เนี่ยครับนี่ชัดเจนที่สุดวันนี้มีคนลักษณะอย่างนี้จำนวนมาก ไม่รู้จักการแยกแยะ นะครับเรื่องความรักชาติบ้านเมือง กับความรู้สึกส่วนตัว กัมพูชาเขาแสดงให้เห็นผมก็แสดงให้เห็นแบบผม มิตรภาพคือมิตรภาพ ชาติบ้านเมืองคือเรื่องชาติบ้านเมือง นะครับก็ทำหน้าที่กันอย่างตรงไปตรงมานะครับถ้าเห็นแก่มิตรภาพจนไม่คำนึงถึงการเสียดินแดน ก็ขายชาติ ไม่มีอะไรสลับซับซ้อนเลย เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันสำคัญที่สุดณเวลานี้เนี่ย นะครับประเทศที่มันพังนั้นเนี่ย ประชาชนนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ผมดูก็เป็นส่วนน้อย นะครับชุดปฏิบัติการ ไอ โอ ทั้งหลาย ทั้งที่นะครับไอ้พวกหานี่ก็ไม่ได้อะไรกันมากมาย แต่พยายามที่จะมาปั่น นะครับไอ้คนเห็นกงจักรกันเป็นดอกบัว นะครับไม่รู้จักกันว่า ในยามที่คนไทยควรจะคิดเรื่องชาติบ้านเมืองนั้น มันก็ยังไปปั่น ปั่นเพื่ออะไรใส่ร้ายคนที่ออกมาปกป้องชาติบ้านเมือง
ครับ
แล้วมันก็คิดว่านี่ครับรัฐนะครับรัฐหน้าโง่บางคนเนี่ย คิดว่าจะอยู่กันได้ ทั้งที่ข้อเท็จจริงนั้นเนี่ยนะครับมันตรงกันข้าม แล้วถึงเวลารายการใหญ่ๆก็พวกหานี่ก็ตีถูกตีตก นี่ครับต้องใช้คำอย่างเนี้ย